ตั้งเป้าหมายแบบมีอารมณ์ร่วมแบบคนมี empathy แต่ก่อนจะไปหากคุณสนใจเรื่องของ Clifton Strength การพัฒนาโดยใส่จุดแข็ง ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เรามาดูกันครับ หากคุณเคยทำแบบทดสอบ Clifton Strength หรือเจาะจุดแข็งมาแล้ว แล้วคุณได้ Empathy อยู่ใน Top 5 นะครับ คุณจะเป็นคนที่มีความรู้สึกครับว่าพยายามคิดอยู่ตลอดว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยมีอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรบ้าง หรือใส่ใจกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากที่สุดนะครับ ฉะนั้นเวลาคุณจะเอาตรงนี้มาใช้ในการตั้งเป้าหมายเนี่ยลองเลือกเป้าหมายที่ทำให้คุณเนี่ยมีอารมณ์เชิงบวกได้ดีที่สุด เพื่อเอามาเป็นโจทย์ในการตั้งเป้าหมายตรงนี้ แต่หากมันเป็นเป้าหมายที่คุณจำเป็นต้องทำจริง ๆ ลองหาวิธีเชื่อมโยงอารมณ์บวกของคุณเข้ากับเป้าหมายนี้ให้ได้ครับ แล้วตรงนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเดินทางไปสู่เป้าหมายได้แบบไม่หมดแรง เช่น ถ้าคุณรู้สึกตื่นเต้นกับการที่ได้ไปเที่ยว คุณลองดูครับว่าเอาความรู้สึกที่ตื่นเต้นเนี่ยเอามาผูกกับเป้าหมาย เช่น หากคุณทำงานแล้วได้เก็บเงินเท่านี้ได้แล้วคุณจะได้ไปเที่ยวเนี่ยเอาความรู้สึกตื่นเต้นเนี่ยมาผูกกับเป้าหมายของคุณตรงนี้ หรือหากคุณเป็นคนที่อยากรู้สึกภูมิใจกับตัวเอง ในการที่มีรูปร่างที่ดี ลองเอาความรู้สึกนี้ครับมาผูกกับเป้าหมายในการออกกำลังกายของคุณ แบบนี้แล้วคุณจะรู้สึกว่าการบรรลุเป้าหมายไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ